ฟังกันแล้วนะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น เค เค Box หรือว่า Joox นะฮะครับผมเก่งกว่าร้องเพลงก็ขายของนี่นะครับ ตอนนี้นะฮะทำตัวเป็นเซลแมนมากเลยนะฮะโหลดยัง ดีมาก ขออนุญาตพ่อแม่ยัง พ่อแม่ไม่ว่าใช่ไหมโหลดเพลงพี่ไม่ว่าเนาะโอเคดีแล้ว พ่อแม่สนับสนุนให้ดูพี่ มีรสนิยมทางครอบครัวตรงนี้เราอย่าไปเถียง เป็นทางที่ถูกต้องแล้วลูกเอ้ย ดีแล้วนะดีแล้วนะดูสี่โพธิ์ดำไหมสี่โพธิ์ดำใครเคยดูบ้างครับ เป็นยังไงสนุกไหมสนุกไหม ลองบอกไม่สนุกสิครับผม เอาจริงการแสดงนะนะ ทางเรางงเหมือนกันเฮ้ยทำไมตัวเองเล่นเหมือนมากเลยเว้ยแก อาถามจริงใครคิดว่าผมเป็นมั่ง ส่วนน้อยส่วนน้อย ส่วนน้อยนะครับเอางี้ใครที่ไม่เคยดูสี่โพธิ์ดำเพิ่งเจอผมวันนี้แล้วนึกว่าผมเป็นบ้างฮะ จริงปะน่ะ ตรงไหนวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ก็พูดไปคุณน้องขา โอ้ยบ้าบอคอหมูย่าง เขาเรียกว่าเป็นคนทำอะไรก็ดูมีเสน่ห์ จิกฮะ จิกตา นี่ไงจิกตา ทำไมต้องแบบ ทางเราขอบคุณทุกสื่อด้วยนะครับวันนี้ นะครับหยิบกล้องสิครับจิกตาจะบอดนะครับผม โอเคเอาล่ะเพลงต่อไป มอบให้กับสาวๆทุกคนนะครับผมใครที่บอกว่า ผมนั้นเหมือนเกย์ เหมือนกระเทยก็ได้ ใครที่คิดว่าผมเป็นอะไรต่างๆนานาผมขอยกเพลงนี้ให้คุณเลยครับผมไปฟังเลยครับ โยกใหม่แล้ว คนมีเสน่ห์โยกหน่อยแล้ว เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำโอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาดสองปีหน้าอกหน้าใจเธอก็ดูจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลี ช่องแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องโหดตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรตาช่างให้ดูไหมนี่ จะเอาเธอมาแยกมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย ท่อนนี้ทุกคนร้องให้ผมแล้วกัน
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิ
บ้าบอ ขอบคุณมากครับผม เฮ้ยจริงปะเนี่ย แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมครับผม ขอบคุณจริงๆจากใจเลยนะฮะ เฮ้ยเธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอดาเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบด้วยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งจะเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออ ดูรวมรวมมาแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ขอมือคนมีเสน่ห์พร้อมเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว คุณร้องให้ผมแล้วผมก็ต้องร้องให้คุณทุกคนกันบ้างนะครับท่อนนี้ มันทำไมมันทำไมมันทำไมดำดำแล้วทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไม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  แล้วทำไมแล้วทำไมพอดูรวมรวมก็แล้ว ร้องดังๆแล้ว บ้าก็คุณมันเขินน่ะ ขอบคุณมาก โหอยากได้แอบอิงด้วยเหรอ ยิ่งดูก็ยิ่งมีเสน่ห์ น่ารักมากเอา mini heart ไปหนึ่งดวงเลย สุดยอด ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์